Are you ready to ASEAN? สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับดิฉันภัทราภรณ์ กิจมีในรายการ Are you ready to ASEAN ค่ะรายการสาระความบันเทิงที่มีความรู้หลากหลายมานำเสนอคุณผู้ฟังค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันจะขอนำเสนอในเรื่องอาเซียนค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรศึกษามากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างนะคะที่จะมาร่วมในรายการของเรา เราจะมาสอบถามเขากันนะคะว่าเขานั้นทราบถึงเรื่องราวของอาเซียนมากน้อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณรู้จักอาเซียนไหมคะ
รู้จักครับ อาเซียนก็คือองค์กรความร่วมมือของ10ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะแล้วทราบหรือไม่คะว่ากลุ่มประเทศอาเซียนน่ะมีทั้งหมดกี่ประเทศแล้วก็มีประเทศอะไรบ้าง
มี10ประเทศครับ มีประเทศบรูไน ประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศเวียดนาม และก็ประเทศไทยของเราครับ
ค่ะแล้วทราบหรือไม่คะว่าเหตุผลของการรวมกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยคืออะไร
เหตุผลของการรวมกลุ่มประเทศอาเซียนก็เพื่อที่จะส่งเสริมทางด้านสังคม วัฒนธรรม เศรษฐกิจ และก็ความมั่นคงครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เป็นเรื่องหนึ่งที่คนไทยกำลังติดตามกันมาก และเป็นเรื่องที่เกิดการแข่งขันกันในด้านต่างๆ ทั้งในเด็ก เยาวชน และวัยทำงาน ต่างเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา การเรียน การทำงาน เศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งทุกคนก็ต้องปรับตัว และสามารถรับข้อตกลงต่างๆของอาเซียน โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา เยาวชน ทุกคนต้องมีการรับมือกับนักเรียนต่างชาติที่จะเข้ามาศึกษากับโรงเรียนภายในประเทศ คนไทยทุกคนจึงต้องเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย อย่างที่ข้างต้นได้กล่าวมาแล้ว ในเรื่องการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นักเรียนนักศึกษาต้องมีการปรับตัว และมีการเรียนการสอนวิชาอาเซียนศึกษา แต่ก่อนเป็นวิชาที่มีชื่อว่า ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีมานานแล้ว แต่ไม่ได้นำมาใช้เท่าที่ควร ปัจจุบันได้เป็นวิชาที่ระดับเตรียมอุดมศึกษา ส่วนมาก นำมาทำการเรียนการสอนให้เข้าใจกับประชาคมอาเซียนมากขึ้น แต่นักเรียนไทยส่วนมากไม่ได้ใช้ภาษาต่างประเทศมาตั้งแต่เกิด หรือฝึกมาแต่เด็ก ทำให้เราเสียเปรียบในเรื่องของภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส เป็นต้น การเรียนก็จะมีการแข่งขันกันมากขึ้น เพราะว่าไม่ได้มีเพียงแต่เด็กไทย แต่จะมีนักเรียนจากประเทศอาเซียนมาเรียนด้วย สอบด้วย การสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็จะยากขึ้น เพราะคนเยอะขึ้น และยังเสียเปรียบเรื่องของภาษา ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องตระหนักมาก นักเรียนนักศึกษาไทยควรจะเตรียมตัวเรื่องของภาษาที่สุด เพราะมีผลไปถึงการสมัครเข้าทำงานในที่ต่างๆ เกิดข้อเปรียบเทียบว่า เราพูดไม่ได้หลายภาษาเท่าเขา โอกาสที่จะเสียงานก็มากกว่า ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวด้านภาษาให้มาก แต่ไม่ใช่เพียงด้านภาษาอย่างเดียว เราต้องเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อประสิทธิภาพของประเทศไทยจะได้ดีขึ้น ภาพลักษณ์ดูดีมากขึ้น เป็นเรื่องที่ผู้ปกครอง คุณครู หรือผู้ใหญ่ในสังคมควรปลูกฝัง สั่งสอน และอธิบาย เยาวชนเหล่านี้ให้รู้ให้ก้าวทัน และสนใจเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน ว่าอาเซียนมีความสำคัญกับประเทศอย่างไร ด้านใดบ้าง มากน้อยเพียงไร ควรบอกให้เขารู้ อาเซียนมีความสำคัญกับประเทศไทยในหลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านเศรษฐกิจ ด้านการคมนาคม ด้านการศึกษา และอีกหลายด้านที่เกี่ยวกับการพัฒนาทั้งบุคลากรในประเทศไปพร้อม ๆ กัน และการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเพื่อนบ้าน ซึ่งคนที่จะเป็นตัวกำหนดความก้าวหน้าเหล่านี้คือเยาวชนทุกคนที่เตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน ภาษาสากล วัฒนธรรม ผู้ใหญ่ควรจะเตรียมความพร้อมให้เยาวชนเหล่านี้มีความพร้อมในทุกๆด้าน และในฐานะที่ประเทศไทยเป็นคณะผู้ริเริ่มประชาคมอาเซียน ถ้าเยาวชนไม่ใส่ใจไม่ใฝ่รู้ความเป็นมา ก็จะถูกตำหนิได้ว่าบุคลากรในประเทศไม่มีคุณภาพ ไม่เหมาะสมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ปัจจุบันประเทศในอาเซียนมีอยู่ทั้งหมด 10 ประเทศ โดยมีข้อมูลของแต่ละประเทศดังนี้ 1. ประเทศบรูไนดารุสซาลาม เมืองหลวงคือ บันดาร์เสรีเบกาวัน ภาษาที่ใช้ ภาษามาเลย์เป็นภาษาราชการ รองลงมาเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ประชากรประกอบด้วยชาวมาเลย์ 66% ชาวจีน 11% และอื่นๆ อีก 23% ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม คิดเปอร์เซ็นต์เป็น 67% ศาสนาพุทธ 13% และศาสนาคริสต์ 10% ระบอบการปกครองเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จุดแข็ง การเมืองค่อนข้างมั่นคง รายได้เฉลี่ยต่อคนเป็นอันดับ 2 ในอาเซียน อันดับ 26 ของโลก ผู้ส่งออกและมีปริมาณสำรองน้ำมันเป็นอันดับ 4 ในอาเซียน ข้อควรรู้ ประชาชนของประเทศในกลุ่มอาเซียนสามารถทำวีซ่าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ประเทศบรูไน สามารถอยู่ได้นาน 2 สัปดาห์ ควรหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีเหลือง เพราะถือเป็นสีของพระมหากษัตริย์ การทักทายจะจับมือกันเบาๆ และสตรีจะไม่ยื่นมือให้บุรุษจับ การใช้นิ้วชี้ไปหาสิ่งของหรือคน ถือเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพ แต่จะใช้นิ้วหัวแม่มือแทน จะไม่ใช้มือซ้ายในการส่งของให้ผู้อื่น สตรีเวลานั่ง จะไม่หันนิ้วเท้าไปทางผู้ชาย และไม่ส่งเสียงหรือหัวเราะดัง วันหยุดคือวันศุกร์และวันอาทิตย์ วันศุกร์เวลาเที่ยงถึงบ่ายสองของทุกวันร้านจะปิด จัดงานเย็นตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ประเทศกัมพูชา เมืองหลวงคือกรุงพนมเปญ ภาษาที่ใช้ ภาษาเขมร เป็นภาษาราชการ รองลงมาเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเวียดนาม และภาษาจีน ประชากร ประกอบด้วยชาวเขมร 94% ชาวจีน 4% อื่นๆ อีก 2% ศาสนาพุทธถือเป็นศาสนาหลักของประเทศกัมพูชา ระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญ จุดแข็ง ค่าจ้างแรงงานต่ำที่สุดในอาเซียน มีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลายและสมบูรณ์ ข้อควรรู้ ผู้ที่เดินทางเข้ากัมพูชา และประสงค์จะอยู่ดำเนินธุรกิจเป็นระยะเวลาเกิน 3 เดือน ควรฉีดยาป้องกันโรคไทฟอยด์และไวรัส A และ B เพื่อนผู้ชายจับมือกันถือเป็นเรื่องปกติ ผู้หญิงห้ามแต่งตัวเซ็กซี่ ผู้ชายไว้ผมยาวจะมีภาพลักษณ์เป็นนักเลง ห้ามจับศีรษะ คนกัมพูชาถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกาย สบตามากเกินไปถือว่าไม่ให้เกียรติ ประเทศอินโดนีเซีย เมืองหลวงคือ จาการ์ตา ภาษาที่ใช้ภาษาอินโดนีเซียเป็นภาษาราชการ ประชากรประกอบด้วยชนพื้นเมืองหลายกลุ่ม มีภาษามากกว่า 583 ภาษา ร้อยละ 61% อาศัยอยู่บนเกาะชวา นับถือศาสนาอิสลาม 87% ศาสนาคริสต์ 10% ระบบการปกครอง ประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้าฝ่ายบริหาร จุดแข็ง มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจำนวนประชากรมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้อควรรู้ ไม่ควรใช้มือซ้ายในการรับส่งสิ่งของ คนมุสลิมอินโดนีเซียถือว่ามือซ้ายไม่สุภาพ นิยมใช้มือกินข้าว ไม่ควรชี้นิ้วชี้ แต่ใช้นิ้วโป้งแทน ไม่จับศีรษะคนอินโดนีเซียรวมทั้งการลูบศีรษะเด็ก การครอบครองยาเสพติด อาวุธ หนังสือรูปภาพอนาจารมีบทลงโทษหนัก อาทิ การนำเข้าและครอบครองยาเสพติด มีโทษถึงประหารชีวิต บทลงโทษรุนแรงเกี่ยวกับการค้าและส่งออกพืชและสัตว์มากกว่า 200 ชนิด จึงควรตรวจสอบก่อนซื้อหรือนำพืชและสัตว์ออกนอกประเทศ มอเตอร์ไซค์รับจ้างมีมิเตอร์ งานศพใส่ชุดสีอะไรก็ได้ ประเทศลาว เมืองหลวงคือนครหลวงเวียงจันทน์ ภาษาที่ใช้ภาษาลาวเป็นภาษาราชการ ประชากรประกอบด้วยชาวลาวลุ่ม 68% ลาวเถิง 22% ลาวสูง 9% รวมประมาณ 68 ชนเผ่า นับถือศาสนาพุทธ 75% และนับถือผี 16% ระบอบการปกครอง สังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ทางการลาวใช้คำว่า ระบบประชาธิปไตยโดยประชาชน จุดแข็ง ค่าจ้างแรงงานต่ำอันดับ 2 ในอาเซียน การเมืองมีเสถียรภาพ ข้อควรรู้ ลาวมีตัวอักษรคล้ายของไทย ทำให้คนไทยอ่านหนังสือลาวได้ไม่ยาก ส่วนคนลาวอ่านหนังสือไทยได้คล่องมาก ลาวขับรถทางขวา ติดต่อราชการต้องนุ่งซิ่น เดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มหัว ถ้าเพื่อนคนลาวชวนไปพักที่บ้านห้ามให้เงิน อย่าซื้อน้ำหอมให้กัน ที่ถูกต้องคนลาวที่ให้พักต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้าน เข้าบ้านต้องถอดรองเท้า และเขาเสิร์ฟน้ำต้องดื่ม ประเทศมาเลเซีย เมืองหลวงคือ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ภาษาที่ใช้ภาษามาเลย์เป็นภาษาราชการ รองลงมาเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีน ประชากรประกอบด้วยมาเลย์ 40% ชาวจีน 33% อินเดีย 10% และชนพื้นเมืองเกาะบอร์เนียว 10% นับถือศาสนาอิสลาม 60% ศาสนาพุทธ 19% ศาสนาคริสต์ 11% ระบบการปกครอง เป็นระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา จุดแข็ง มีปริมาณสำรองน้ำมันมากเป็นอันดับ 3 ในเอเชียแปซิฟิก และมีปริมาณก๊าซธรรมชาติมากเป็นอันดับ 2 ในเอเชียแปซิฟิก ข้อควรรู้ ผู้นับถือศาสนาอิสลามจะได้รับสิทธิพิเศษคือ เงินอุดหนุนด้านทางการศึกษา สาธารณสุข การคลอดบุตร งานแต่ง และงานศพ มาเลเซียมีปัญหาประชากรหลากหลายเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ในมาเลเซียประกอบด้วยชาวมาเลย์กว่าร้อยละ 40 ที่เหลืออีกกว่าร้อยละ 33 เป็นชาวจีน ร้อยละ 10 เป็นชาวอินเดีย และอีกร้อยละ 10 เป็นชนพื้นเมืองบนเกาะบอร์เนียว ใช้มือขวาเพียงข้างเดียวในการรับประทานอาหารและรับส่งสิ่งของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องต้องห้าม ประเทศเมียนมาหรือพม่า เมืองหลวงคือ เนปิดอว์ ภาษาที่ใช้คือภาษาพม่าเป็นภาษาราชการ ประชากรประกอบด้วยเผ่าพันธุ์ 135 มี 8 เชื้อชาติหลักๆ 8 กลุ่มคือ พม่า 68% ไทยใหญ่ 8% กะเหรี่ยง 7% ยะไข่ 4% จีน 3% มอญ 2% และอินเดีย 2% นับถือศาสนาพุทธ 90% ศาสนาคริสต์ 5% ศาสนาอิสลาม 3.8% ระบบการปกครอง เผด็จการทางทหารปกครองโดยรัฐบาลทหารภายใต้สภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐ จุดแข็ง มีพรมแดนเชื่อมต่อกับจีนและอินเดีย ค่าจ้างแรงงานต่ำเป็นอันดับ 3 ในอาเซียน มีปริมาณก๊าซธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ข้อควรรู้ ไม่ควรพูดเรื่องการเมืองกับคนไม่คุ้นเคย เข้าวัดต้องถอดรองเท้า ถุงเท้า ห้ามเหยียบเงาพระสงฆ์ ให้นามบัตรต้องยื่นให้สองมือ ไม่ควรใส่กระโปรงสั้นกางเกงขาสั้นในสถานที่สาธารณะและศาสนสถาน ผู้หญิงชอบทาธนาคา ผู้ชายชอบเคี้ยวหมาก ประเทศฟิลิปปินส์ เมืองหลวงคือกรุงมะนิลา ภาษาที่ใช้ภาษาฟิลิปปิโน และภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ รองลงมาเป็นภาษาสเปน ภาษาจีนฮกเกี้ยง ภาษาจีนแต้จิ๋ว ฟิลิปปินส์มีภาษาประจำชาติคือภาษาตากาล็อก ประชากรประกอบด้วยชาวมาเลย์ 40% จีน 33% อินเดีย 10% ชนพื้นเมืองเกาะบอร์เนียว 10% นับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก 83% คริสต์นิกายโปรเตสแตนต์และอิสลาม 5% ระบบการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้าฝ่ายบริหาร จุดแข็ง แรงงานทั่วไปมีความรู้สื่อสารภาษาอังกฤษได้ ข้อควรรู้ การเข้าไปประกอบธุรกิจในฟิลิปปินส์ในลักษณะต่างๆ เช่น การลงทุนร่วมกับฝ่ายฟิลิปปินส์ จำเป็นต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียด โดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมาย การจดทะเบียนภาษี และปัญหาทางด้านแรงงานเป็นต้น เท้าสะเอวหมายถึงท้าทาย เลิกคิ้วหมายถึงทักทาย ใช้ปากชี้ของ กินข้าวบ้านเพื่อนสามารถห่อกลับได้ แต่ควรมีของฝากไปให้เขาด้วย ตกแต่งบ้าน 2 เดือนต้อนรับคริสต์มาส ประเทศสิงคโปร์ เมืองหลวงคือ สิงคโปร์ ภาษา ภาษามาเลย์เป็นภาษาราชการ รองลงมาคือภาษาจีนกลาง ส่งเสริมให้พูดได้สองภาษาคือภาษาจีนและภาษาอังกฤษ เพื่อติดต่องานและชีวิตประจำวัน ประชากรประกอบด้วยชาวจีน 76.5% มาเลย์ 13.8% อินเดีย 1% นับถือศาสนาพุทธ 42.5% อิสลาม 14.9% คริสต์ 14.5% ฮินดู 4% และไม่นับถือศาสนาอะไรเลย 25% ระบบการปกครอง สาธารณรัฐ ประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีสภาเดียว โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร จุดแข็ง รายได้เฉลี่ยต่อคนเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน และอันดับที่ 15 ของโลก แรงงานมีทักษะสูง ข้อควรรู้ หน่วยราชการเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึงบ่ายโมง และเปิดอีกทีตอนบ่ายสองถึง 4:30 น.และวันเสาร์เปิดทำการระหว่างเวลา 8 โมงถึงบ่ายโมง การหลบหนีเข้าสิงคโปร์และประกอบอาชีพเร่ขายบริการผิดกฎหมายจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง การลักลอบนำยาเสพติด อาวุธปืน และสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ จะได้รับโทษอย่างรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต ขึ้นบันไดเลื่อนให้ชิดซ้าย ห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด ห้ามเก็บผลไม้ในที่สาธารณะ ผู้สูงอายุทำงานถือเป็นเรื่องปกติ ประเทศเวียดนาม เมืองหลวงคือ กรุงฮานอย ภาษาที่ใช้ ภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ ประชากรประกอบด้วยชาวเวียดนาม 80% เขมร 10% ศาสนาที่นับถือคือศาสนาพุทธนิกายมหายาน 70% ศาสนาคริสต์ 15% ระบบการปกครอง ระบบสังคมนิยมโดยพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นพรรคการเมืองเดียว จุดแข็ง มีปริมาณสำรองน้ำมันดิบมากเป็นอันดับ 2 ในเอเชียแปซิฟิก ข้อควรรู้ หน่วยงานราชการ สำนักงาน และองค์กรการให้บริการสาธารณสุข เปิดทำการระหว่างเวลา 8 โมงถึง 4 โมงครึ่ง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวียดนามไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพอาคารที่ทำการต่างๆของรัฐ คดียาเสพติด การฉ้อโกงหน่วยงานของรัฐ มีโทษถึงประหารชีวิต ตีกลองแทนออดเข้าเรียน ชุดนักเรียนหญิงเป็นชุดอ่าวหญ่าย คนภาคเหนือไม่ทานน้ำแข็ง ไม่ถ่ายรูป3คนอย่างเด็ดขาด เพราะถือว่าจะทำให้เบื่อกันหรือแยกกันหรือใครคนใดคนหนึ่งเสียชีวิต ต้องเชิญผู้ใหญ่ก่อนทานข้าว และสุดท้าย ประเทศไทย เมืองหลวงคือ กรุงเทพมหานคร ภาษาที่ใช้ ภาษาไทยเป็นภาษาราชการ ประชากรประกอบด้วยชาวไทยเป็นส่วนใหญ่ นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท 95% และศาสนาอิสลาม 4% ระบบการปกครอง เป็นระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จุดแข็ง เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงการคมนาคมด้านต่างๆในภูมิภาคอาเซียน มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และธรรมชาติที่มีชื่อเสียง ข้อควรรู้ ไปศาสนสถานควรแต่งกายเรียบร้อย ก่อนเข้าอุโบสถต้องถอดรองเท้า ห้ามพระสงฆ์สัมผัสสตรี สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะ การละเมิดใดๆถือเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญ ทักทายกันด้วยการไหว้ ถือว่าเท้าเป็นของต่ำไม่ควรพาดบนโต๊ะหรือเก้าอี้ หรือหันทางทิศใคร ธงชาติถือเป็นของสูงไม่ควรนำมากระทำการใดๆที่เป็นการเหยียดหยาม การแสดงออกทางเพศในที่สาธารณะ ยังไม่ได้รับการยอมรับในวัฒนธรรมไทย
Are you ready to ASEAN?